สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วิสัยทัศน์เพื่อไทย ก้าวไกล ไทยสร้างไทย ประชาธิปัตย์ เห็นชัดจากเวทีดีเบต ท้าเปลี่ยนประเทศไทย ประชาธิปัตย์ แนะกระจายอำนาจ หญิงหน่อยชูสามทางแก้ เพื่อไทยและก้าวไกล เห็นพ้อง ต้องเปลี่ยนประยุทธ์ก่อน การเสวนาสี่พรรค ประชันวิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้าเปลี่ยนประเทศไทย ในวาระก้าวไปสู่ สี่สิบสอง ปี ของนิตยสาร มติชนสุดสัปดาห์ มีความน่าสนใจเป็นอย่างสูง ไม่เพียงเพราะได้นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว มาเปิดตัว และตามมาด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ จากพรรคเพื่อไทยเท่านั้น หากที่สำคัญยังได้นายนิพนธ์บุญญามณี พรรคประชาธิปัตย์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย ปิดท้ายด้วยนางสาวศิริกัญญาตันสกุล จากพรรคก้าวไกล ผ่านคำถามจากจอมขวัญเหลาเพชร พิธีกรและผู้ดำเนินรายการชื่อดังแม้จะขาดพรรคพลังประชารัฐ ขาดภูมิใจไทย ขาดพรรคชาติไทยพัฒนา อันเป็นองค์ประกอบสำคัญในรัฐบาล แต่การได้คีย์แมนจากประชาธิปัตย์ก็มีความหมาย ไม่เพียงชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันระหว่างประชาธิปัตย์กับไทยสร้างไทย เพื่อไทย ก้าวไกล แต่ยังชี้ให้สัมผัสได้ถึงภูมิทัศน์ใหม่ทางการเมืองที่ปรากฏมั่นใจได้เลยว่าหากการเลือกตั้งขยับมาใกล้ บรรยากาศในทางการเมืองจะสร้างจุดต่างของแต่ละพรรคได้อย่างเด่นชัด เมื่อนายนิพนธ์บุญญามณีเริ่มแสดงวิสัยทัศน์การนำไปวางเรียงเคียงกับนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ก็มีความต่างอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อนำไปอยู่ข้างกับนางสาวศิริกัญญาตันสกุล แห่งพรรคก้าวไกล ยิ่งเป็นวิสัยทัศน์คนละเฉดคนละสียิ่งขึ้นหากจัดคู่กันอย่างหลวมๆ สังคมก็มองเห็นจุดต่างคนละขั้ว ระหว่างการพูดของนายนิพนธ์บุญญามณีกับนางสาวศิริกัญญาตันสกุล แม้จะพุ่งเป้าไปยังระบบราชการเหมือนกัน ขณะเดียวกันเห็นความใกล้เคียงระหว่างนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ แต่แตกต่างจากนางสาวศิริกัญญาตันสกุลเชื่อได้เลยว่าหากบรรยากาศแห่งการเสวนาในทางความคิดเริ่มเปิดม่านและตามมาด้วยการดีเบตทางการเมืองในแต่ละประเด็น เนื้อหาและการแสดงออกจะเกิดการสังเคราะห์โดยอัตโนมัติ สัมผัสได้ในสภาวะเอาท์และอิน เพียงเอ่ยถึงท่าทีต่อพลเอกประยุทธ์ต่อการรัฐประหารก็สามารถระบุได้ว่าอยู่ในกรอบใดทางการเมือง ไม่จำเป็นต้องหยิบประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาก็ได้ เมื่อถามถึงท้าเปลี่ยนสำหรับพรรคการเมืองเปลี่ยนเรื่องใดและได้แค่ไหนนั้น นายนิพนธ์กล่าวว่าประเทศไทยปัจจุบันที่ตอบโจทย์สำคัญคือการที่เรารวมศูนย์อำนาจสู่การกระจายอำนาจ ผมมาการเมืองจากสจ.มาเป็นสส.ผมเชื่อว่าประเทศไทยถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นและมาจากศูนย์กลาง จุดแข็งแต่ละพื้นที่ความโดดเด่นไม่เหมือนกัน ถ้ามาบังคับคิดเหมือนกันหมด เราเห็นหลายอย่างแล้วไม่ประสบความสำเร็จผมเป็นสจ.ครั้งหนึ่ง เบี้ยประชุมไม่เท่ากัน ถ้าเราทำให้ประเทศไทย ท้องถิ่นเข้มแข็ง อยากให้ประเทศไทยกระจายอำนาจอย่างแท้จริง เราอยากจะมองว่าเพื่อท้องถิ่นต้องได้การศึกษา โรงเรียนดีๆ ที่ท้องถิ่นจัดการเองก็ทำได้ถามว่าถ้าทำได้กระจายอำนาจท้องถิ่น ส่วนกลางดูแลเฉพาะบางเรื่อง ที่ผ่านมาการกระจายอำนาจตอนตั้งพรรคประชาธิปัตย์ ข้อหนึ่งที่ระบุว่า ข้อห้า พรรคจะกระจายอำนาจให้มากที่สุด เพราะท้องถิ่นไม่มีใครรู้ดีกว่าคนในท้องถิ่น ด้านคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่ามองไว้สามด้าน อย่างแรกวิกฤตการเมืองก็แก้ด้วยแก้ไขรัฐธรรมนูญ ช่องทางยังมีอยู่ เป็นเรื่องที่ไทยสร้างไทยพูดไว้ตอนที่ร่างกฎหมายภาคประชาชนเข้าสู่สภาในวาระสาม วันนั้นค่อนข้างห่วงพี่น้องสภา เพราะยังไงลงมติก็แพ้ พอศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้ อยากขอร้องว่าปัญหาประเทศตราบใดที่ยังคงเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดิม ถ้าอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการก็อยู่ไม่ได้ รัฐบาลประชาธิปไตยถูกล้มแน่นอน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ช่วยกันเรียกร้องให้มีประชามติ แก้ไขด้วยสันติวิธีอย่างที่สอง ด้านเศรษฐกิจ โควิด และดิจิตัลดิสรัป รัฐบาลต้องมองให้ออกว่าฐานเศรษฐกิจใหม่หาจากไหน ฐานรายได้เดิมหาไม่ได้แล้วอย่างที่สาม การปฏิรูปการศึกษา คนรุ่นใหม่ต้องเป็นพลเมืองโลก หลักสูตรต้องปฏิรูปใหม่ เข้าสู่การทำงานได้เร็วขึ้น วันนี้เด็กอย่างเรียนอะไร สามารถออกแบบได้ เพราะต่อไปนี้อยู่ที่ทักษะ และที่สำคัญ ความเท่าเทียม เด็กในเมืองกับเด็กบนดอย ต้องได้เรียนจากครูคนเดียวกัน ขณะที่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าการปฏิรูปเป็นเรื่องระยะยาว แต่ถ้าเปลี่ยนได้เลยที่เปลี่ยนมากที่สุดคือเปลี่ยนนายก เพราะการบริหารเป็นรากฐานของศรัทธาของประชาชน ปัญหาที่แก้ไขได้ทันทีกลับทำไม่ได้ เพราะวิกฤตศรัทธามีข้อเสนอที่เราพูดกันว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจไปต่อได้หลังโควิด เรารู้แน่ว่าภาคท่องเที่ยวเจ็บหนักและนักท่องเที่ยวกลับมายากเราจะช่วยผู้ประกอบการยังไง นักท่องเที่ยวกลับมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ผู้ประกอบการจะชำระหนี้ยังไงมีอย่างที่ไหนที่ผู้นำยัดเยียดคดีให้คนเห็นต่างไม่เปิดพื้นที่ให้คุยกันเป็นพันคดีแล้วแค่เพียงเซ็นชื่อลาออกอาจทำให้เปลี่ยนได้อย่างมีนัยสำคัญระบบราชการอาจต้องใช้เวลาแต่ต้องเริ่มทำทันทีอย่างญี่ปุ่นเพิ่งตั้งรัฐมนตรีความมั่นคงทางเศรษฐกิจผิดกับไทยที่เน้นแต่ความมั่นคงของชาติเราไม่มีทางความขับเคลื่อนประเทศบนระบบราชการที่คับแคบเรามีกำลังข้าราชการที่มีแนวคิดก้าวหน้าแต่อาจไม่อยู่ในจุดที่ตัดสินใจได้ต้องดึงให้พวกเขาเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อประเทศนี้ ส่วนนายจุลพันธ์กล่าวว่าสิ่งแรกที่ประเทศควรเปลี่ยนคือเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีในขณะที่พรรคเพื่อไทยได้เตรียมความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงด้วยการจัดสรรองคาพยพครั้งใหญ่ของพรรคทั้งการปรับโครงสร้างการบริหารปรับคณะกรรมการบริหารพรรคประกาศวิสัยทัศน์เพื่อเปลี่ยนทิศทางของประเทศในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากเข้าสู่การเลือกตั้งและพรรคเพื่อไทยชนะจนได้เสียงเพียงพอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ ขั้นตอนต่อไปพรรคเพื่อไทยจะขจัดอุปสรรคและความไม่เป็นธรรมที่เกิดจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ได้เห็นถึงความเปราะบางทางเศรษฐกิจ สังคม การศึกษาและสาธารณสุข จนปัญหาแตกปะทุกลายเป็นวิกฤตและปัญหารุนแรงหนักขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดในการบริหารรัฐบาล และส่วนหนึ่งเพราะประเทศมีจุดอ่อนอยู่แล้วในสี่ด้าน ซึ่งต้องแก้ไข ได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างทางเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาประเทศไทยเน้นการส่งออก ขณะที่ธุรกิจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยังเป็นรูปแบบเดิม Old Economy ซึ่งพรรคเพื่อไทยมองว่าประเทศไทยต้องปรับโครงสร้างการผลิต โครงสร้างประชากร และโครงสร้างแรงงาน ต้องให้ความรู้เพิ่มทักษะหลายด้านมากกว่าทักษะเชิงเดียว สอง โครงสร้างการศึกษาที่ผ่านมาประเทศไทยไม่มีการพัฒนาด้านการศึกษา ขณะที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาได้ลดระดับคุณภาพการศึกษาดาวเกรดลงไป ห้า ปี ต้องมีแนวทางในการชดเชยเวลาที่สูญเสียไปและเตรียมพร้อมการศึกษาไปสู่อนาคตด้วย หากยังปล่อยให้เยาวชนเรียนออนไลน์ทั้งที่ไม่มีความพร้อม การกลับไปเรียนโรงเรียนออนไซต์ยังไม่พร้อม สุดท้ายต้องกลับไปเรียนออนไลน์อีก ปัญหาจะไม่ถูกแก้ สาม โครงสร้างพื้นฐาน แม้มีโครงการต่างๆมากมาย ทั้งโครงการน้ำ ถนน โลจิสติกส์ และดิจิทัล แต่ยังไม่เพียงพอต่อการพัฒนาคนในประเทศ พรรคเพื่อไทยจะสานต่อโครงการสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เช่น พรบเงินกู้ สองล้านล้านบาท ซึ่งในพรบฉบับนี้มีโครงการบริหารจัดการน้ำที่ครอบคลุมน้ำที่ใช้ในการเกษตร และเพื่อการอุปโภคบริโภค มีโครงการพื้นฐาน รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ รวมไปถึงการสร้างเมืองใหม่ ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้ประกาศวิสัยทัศน์ เพื่อไทยมหานคร ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะทำให้จุดพักบริเวณสถานีรถไฟ กลายเป็นหัวเมืองใหม่ เป็นแหล่งกระจายความเจริญ สร้างความเจริญไปทั่วทุกพื้นที่ เป็นการปรับเปลี่ยนทั้งในเชิงโครงสร้าง เศรษฐกิจ และสังคมได้สี่ โครงสร้างเศรษฐกิจดิจิทัล เป็นสิ่งที่ต้องลงทุน เพราะมีราคาถูกและคุ้มค่า ซึ่งการมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยี ซึ่งได้กลายเป็นปัจจัยที่ห้าของประชาชน จะสามารถนำมาพลิกวิกฤต ฟื้นเศรษฐกิจให้ประเทศได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ